ตอนที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่งออก โมเฉินมองนางเดินมาอย่างสง่างามทีละก้าว มองดอกไม้บนกระโปรงนาง ที่ทั้งงดงามและหรูหรา มองชุดแต่งงาน สดสวยเหลือค่า ดวงตาของเขาทอประกาย ความสง่างามของนางนั้นไม่มีใครเทียบได้ ทุกท่วงท่าล้วนแผ่กลิ่นไอสูงศักดิ์ที่สรรสร้างจากสวรรค์ ม่านไข่มุกบดบังใบหน้าทำให้เครื่องหน้างดงามอย่างยิ่งยวด ปรากฏให้เห็นเป็นครั้งคราวกระนั้นเขาก็ยังมองเห็นประกายความสุขในดวงตาของนาง รอยยิ้มอ่อนโยนชัดเจนที่ริมฝีปากนางคงมีความสุขมาก เพราะคนที่นางจะแต่งให้คือคนที่นางรักที่สุดในชีวิตนี้ คิดถึงตรงนี้แล้วเขาก็ยิ้มออกมาเช่นเดียวกัน จับจ้องนางไม่วางตาสายตาเคลื่อนตามย่างก้าวของนาง แววตามีทั้งความอาลัยอาวรณ์ความสับสนและความสุข เฟิงซานยวนและเฟิงเซียวก้าวไปข้างหน้า มาถึงข้างหน้าเฟิงจิวจับมือเฟิงจิวที่ซูซีและซั่งกวนวันลงยื่นให้คนละข้าง จากนั้นจึงกล่าวว่าพวกข้าจะส่งเจ้าออกเรือนเอง พวกเขาประคองนางเดินออกไปข้างนอกทีละก้าวพรมสีแดงบนพื้น ถูกปูยาวออกไปข้างนอกจวน พวกเขาเดินอยู่ข้างหน้า ทุกคนคอยติดตามมาข้างหลังห้าวเอ๋อและบุตรชายของกวนซีลินสองคน ยกชายกระโปรงเฟิงจิวอย่างว่าง่าย เดินไปอย่างเนิบช้าเซียนเหยียนว่าเจอคอยอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ของจวนตระกูลเฟิง กลางท้องฟ้ามังกรเขียวและหงส์ไฟบินชวัดเฉวียน ผู้แข็งแกร่งจากฝ่ายต่างๆ รวมตัวกันอยู่รอบนอกจวนตระกูลเฟิง สายตาของประมุขและผู้ฝึกปราณทั้งแปดทิศต่างก็มองตรงไปที่ประตูใหญ่ของจวนตระกูลเฟิง ตระกูลวันเยียนขออวยพรให้ประมุขเสวียนยนและภูตหมอพ้องทั้งนำของขวัญ เก้าสิบเก้า กล่องมามอบแก่ภูตหมอด้วย เสียงหนึ่งดังขึ้นนั่นเป็นเสียงของวันเย็นสื่อสารที่กำลังเหาะเข้ามา เขามาจากขอบฟ้าข้างหลังติดตามมาด้วยขบวนคนยกกล่องของขวัญ วันเย็นเฉินหวาซึ่งอยู่ที่หน้าประตูจวนตระกูลเฟิงเห็นเขามาถึงในที่สุด จึงยิ้มออกมาอย่างโล่งใจหลายวันก่อน เขาส่งข่าวกลับมาบอกว่าถูกผู้อาวุโสในตระกูลเรียกตัวกลับ ระหว่างเดินทางกลับมาที่นี่ให้เขามอบของขวัญให้กับเซียนยวนโม่เจ๋อและเฟิงจิว ยังบอกอีกว่าจะกลับมาในวันนี้อย่างแน่นอนคิดไม่ถึงเลยว่า จะต้องรอจนถึงตอนนี้แต่โชคดีที่เขามาทันเวลา ขณะกำลังครุ่นคิดนางพลันถูกคนที่อยู่ข้างๆโอบร่างพาถอยไปก้าวหนึ่งนั่นทำให้นางต้องมุ่นคิ้วมองจินเสวียซัง ผู้ซึ่งโอบนางไว้ในอ้อมแขนปล่อย จินเสวียซังมองนางคราหนึ่งก่อนจะปล่อยนางไป วันนี้คนเยอะเจ้าระวังหน่อยอย่าให้ถูกเบียด เขายืนข้างข้างนางไม่จากไปไหน เพียงใช้ร่างกายของตนเองกำบังนางจากคนรอบข้าง คุมกันนางอยู่เงียบป้องกันไม่ให้นางถูกคนเบียดล้ม ข้าระวังอยู่แล้วไม่ต้องให้เจ้าเป็นห่วงวันเย็นเชนวากล่าว ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นักท่ามกลางกลุ่มคน อินเสวียซินเงยหน้ามองไปข้างหน้า สายตาเคียดแค้นตกอยู่บนร่างของเซียนหยวนโม่เจอ ความโกรธขึ้นในหัวใจทำให้นางกำหมัดแน่น เล็บจิกลงที่กลางฝ่ามือจนเจ็บลึกทำให้นางได้เพียงมองเช่นนี้ทำได้เพียงมอง มองเขาเอาใจใส่จัดการงานแต่งครั้งใหญ่นี้ มองเขาแต่งกับสตรีคนนั้น แม้ไม่พอใจอย่างไรก็ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้นางไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว ต่อให้ยังคงบริสุทธิ์ผุดผ่องเขาไม่เคยชายตามองนาง ในใจนางมีแต่ความแค้นอยากทำลายงานแต่งงานใจแทบขาด แต่นางรู้ว่าหากนางกล้าทำอะไรขึ้นมา ก็อย่าฝันว่าจะมีชีวิตรอดจากที่นี่เลย ตอนนี้เองเสียงร้องแสดงความยินดี และเสียงสูดลมหายใจเข้าดังมาจากข้างหน้า นางมองตามสายตาของทุกคนไปทางประตูใหญ่จวนตระกูลเฟิง ดูเร็วเจ้าสาวออกมาแล้ว เจ้าสาวงามนัก เจ้าสาวงามจริงๆ ชุดแต่งงานก็สวยมาก ตอนที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สัญญาในชีวิตนี้ เซียนหยวนโม่เจ๋อรู้ว่านางสวมชุดแต่งงานแล้วจะต้องงามมากแน่ แต่ไม่คิดเลยว่าจะงามเสียจนทำให้ลืมหายใจเช่นนี้ แววตาลึกซึ้งของเขามองท่านปู่และบิดานาง ที่กำลังประคองนางด้วยความรัก เจ้าสาวเดินมาหาเขาทีละก้าว เขาอดตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้ ทั้งคาดหวัง ปิติ ทั้งหมดล้วนเปี่ยมไปด้วยอารมณ์อย่างยิ่งยวด เขาสาวเท้าก้าวไปข้างหน้า เมื่อมองมาตรงหน้านาง ก็มองนางอย่างลึกซึ้ง มองสีหน้าเขินอายที่อยากจะมองเห็นได้บนใบหน้าของนาง เขาอดยิ้มขึ้นมาไม่ได้ อาจิว ข้ามาแต่งเจ้าแล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เจ้าก็คือภรรยาของข้าเซียนหยวนโม่เจอ เป็นรักเดียวของข้าในชีวิตนี้ ข้ายินดีปกป้องเจ้าด้วยชีวิต ใช้ชีวิตที่เหลือมอบความสุขให้เจ้า ชาตินี้ไม่แยกจากเจ้าไปไหน เสียงของเขาทุ้มต่ำและน่าดึงดูดทุกพยางค์ที่เขาเอ่ยออกมา ดังเข้าสู่ประสาทของทุกคน ทำให้พวกเขาอดสะท้านใจไม่ได้ อีกทั้งยังแปลกใจอยู่บ้าง ประมุขผู้ยิ่งใหญ่อย่างเขาพูดจาเช่นนี้ต่อหน้าคนมากมายหรือนี่ โมเฉินที่ตามหลังออกมายืนอยู่ข้างๆ มองและฟังอย่างเงียบเชียบ ตอนเขาเห็นเซียนหยวนโม่เจอหยิบกล่องใบหนึ่งจากในห้วงมิติออกมาเปิด เห็นแหวนสองวงที่อยู่ข้างหน้า แววตาเขาพลันวูบไปอย่างควบคุมไม่อยู่ มองไปทางเฟิ่งเจียวทันที อาจิวนี่คือแหวนที่ข้าให้คนทำขึ้นเป็นพิเศษ เป็นการมีอยู่พิเศษที่สุด แสดงถึงความพิเศษของเจ้าและข้า เซียนหยวนโม่เจอหยิบแหวนวงที่เล็กกว่าพลางมองนาง ข้าจะช่วยเจ้าสวมแหวนเอง เฟิ่งจิวมองแหวนวงนั้นรู้สึกเพียงว่าขอบตาร้อนเผา นางมองผ่านม่านไข่มุกบดบังใบหน้าก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ดี เซียนหยวนโม่เจอถือแหวนวงนั้นก่อนจะสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายของเฟิ่งจิว ตอนนี้เฟิ่งจิวเองก็หยิบแหวนวงที่ใหญ่กว่าขึ้นมาเช่นกัน นางมองเซียนหยวนโม่เจอชีวิตนี้ ข้าเฟิ่งจิวจะถือเจ้าเป็นสามีของข้าเท่านั้น และจะรักเจ้าไปตลอดทั้งชีวิตของข้า สิ้นเสียงหนักแน่นของนางแล้ว นางถือแหวนวงนั้นสวมให้กับเซียนหยวนโม่เจอบ้าง แหวนสองวงทอประกายจ้าภายใต้แสงอาทิตย์ นางยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ เซียนหยวนโม่เจอกุมมือนางจากนั้นมองไปทางพวกเฟิงซานหยวนและเฟิงเซียว หลังจากเฟิงจิวคารวะพวกเขาแล้ว เฟิงเซียวก็จูงมือเฟิงจิวด้วยตนเองก่อนส่งมือนางต่อให้กับเซียนหยวนโม่เจอ โม่เจอ ข้ามอบบุตรีให้เจ้าแล้ว เจ้าต้องดูแลนางเป็นอย่างดี อย่าให้นางได้รับความอดสู ต้องทำให้นางมีความสุข แม้รู้ว่าเซียนหยวนโม่เจอดีต่อบุตรสาวเขาเป็นอย่างยิ่ง แต่เฟิงเซียวในตอนนี้ก็ยังอดเอ่ยฝากฝังไม่ได้ เซียนหยวนโม่เจอกุมมือเฟิงจิวกล่าวกับเฟิงเซียวอย่างจริงจังว่า ท่านพ่อตาโปรดวางใจ ข้าจะดูแลอาจิวเป็นอย่างดีแน่นอน ดี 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 เฟิงเซียวพยักหน้าตอบรับเป็นพัลวัน จากนั้นมองบุตรีที่กำลังจะออกเรือน น้ำตาพลันรื้นขึ้นมาที่ขอบตาแล้ว สายแล้วพวกเจ้าควรออกเดินทางแล้วเช่นกัน เฟิงซานหยวนกล่าวไม่อยากให้พวกเขาเสียเวลาขอรับ เซียนหยวนโม่เจอกับเฟิงจิวคารวะพวกเขาอีกครั้ง ก่อนจูงมือเฟิงจิวเดินไปที่เกี้ยวทีละก้าวตัวเกี้ยวลดระดับลงเจ้าสาวเข้าไปในเกี้ยวผ้าม่านสีแดงถูกปล่อยลงมาเซียนหยวนโม่เจอกระตุ้นปานก่อนกระโจนตัวขึ้น ยืนอยู่บนตัวมังกรเขียวก่อนมองทุกคนคราหนึ่ง เสียงทุ้มต่ำปนแรงกดดันมหาศาลดังออกจากปากเขา ทุกท่านไปที่ราชวงศ์เสวียนหยวนเพื่อดื่มสุรามงคลเถอะ สิ้นเสียงนั้นเขาโบกมือทำสัญญาณ อิงอีและหวยหลางต่างก็ส่งเสียงตะโกนอย่างพร้อมเพรียงกัน ยกเกี้ยวขบวนรับเจ้าสาวเหาะขึ้นไปบนเมฆมุ่งหน้าไปทางมิติเคลื่อนย้ายอย่างเป็นระเบียบ ท่ามกลางเสียงแสดงความยินดี